ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการถอนเงินจาก Bitkub ไปยังบัญชีธนาคารที่เราใช้อยู่นะคะ ซึ่งย้ำนะคะว่าการถอนเงินออกจากกระดานเทรดนั้น จะต้องถอนเงินออกไปยังบัญชีของตัวเราเองเท่านั้น ไม่สามารถถอนไปยังบัญชีของคนอื่นได้นะคะ ทีนี้เราจะมาถอนเงินจาก Bitkub กันนะคะ อันดับแรกเลยเพื่อนๆก็จะต้องเข้าไปยังระบบของ Bitkub ก่อนนะคะ ก็คือเข้าไปใน Account ของเรานั่นแหละค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าไปใน Account ของเราแล้วนะคะ ก็จะพบหน้าจอแบบนี้ค่ะ Bitkub จะมีหน้าจออยู่ สอง หน้าจอนะคะ ก็คือเมนูลัดกับเมนูถอนเงินตามปกตินะคะ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูการถอนเงินตามปกติกันก่อน นั่นก็คือเพื่อนๆก็นะคะ เลือกไปที่เมนู Wallet หรือว่าเมนูกระเป๋าเงินค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่ด้านล่างขวามือนะคะ คลิกลงไปเลยค่ะ ก็จะปรากฏนะคะหน้าจอแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ ที เอช บี ก็คือนะคะตัวย่อของสกุลเงินไทยบาทนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่กล่องสีแดงค่ะ เมนูถอนค่ะ คลิกลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะหน้าจอก็จะโชว์นะคะเมนูโชว์ข้อความนะคะ ที่จะให้เรากรอกนะคะข้อมูลลงไปเพื่อที่จะทำการถอนเอาละค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เรากลับไปที่หน้าจอโฮมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไปเข้าเมนูลัดในการถอนนะคะ หน้าจอก็จะโชว์เมนูลัดในการถอนนะคะ อยู่ที่ตรงกลางๆหน้าจอแถบสีเขียวๆค่ะนะเมนูถอน ที เอช บี ก็คือถอนเงินไทยบาท ให้เพื่อนๆคลิกลงไปที่เมนูนี้ค่ะ หน้าจอก็จะเข้ามายังนะคะ หน้าจอของการถอนทันทีเลยค่ะ ในหน้าจอของการถอนนะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลนี้ค่ะ available ก็คือเงินที่ใช้ได้นะคะจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบจุดแปดห้า ที เอช บี ค่ะนะคะ ให้เลือกธนาคารนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกนะคะ ผูกธนาคารไว้กับ Bitkub ได้หลายๆธนาคารค่ะ แต่จะต้องเป็นธนาคารของชื่อนามสกุลของตัวเพื่อนๆเองเท่านั้นนะคะ ใช้ชื่อคนอื่นไม่ได้เลย จากนั้นจำนวนเงินที่ต้องการถอนค่ะ ในที่นี้นะคะ แอดมินจะถอนอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ บาทค่ะ เพราะว่าค่าธรรมเนียมของ Bitkub นะคะ เขาจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อธุรกรรมการถอนค่ะ เพราะฉะนั้นแอดมินต้องการเงินเต็มๆที่ หนึ่งพัน บาท แอดมินก็เลยถอนไปที่ หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ บาทค่ะ จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างเห็นไหมคะ ระบบก็จะแจ้งค่ะว่าเลขที่บัญชีของเราคืออะไร ชื่อนามสกุลของเรา ค่าธรรมเนียมการถอนอยู่ที่ ยี่สิบ ที เอช บี หรือว่า ยี่สิบ บาท จำนวนเงินทั้งหมดที่เราจะได้รับก็คือ หนึ่งพัน นะคะ จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปค่ะ จะเป็นนะคะ สัญลักษณ์รูปกุญแจค่ะ นี่ก็คือระบบก็จะถามรหัส Google Authentication นะคะ หรือว่า ทู เอฟ เอ ของเรานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ย่อหน้าจอลงนะคะ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันของ Google Authenticator หรือว่า ทู เอฟ เอ ค่ะ จิ้มลงไปเลยค่ะ Google Authenticator นะคะ หรือว่ารหัส ทู เอฟ เอ จะเป็นตัวเลข หก ตัวที่เปลี่ยนไปทุกๆ สามสิบ วินาทีค่ะ เป็นความปลอดภัยของ Google นะคะ ในที่นี้แอดมินใช้กระดานเทรดหลายกระดานนะคะ แอดมินจะเลือกไปที่ Bitkub ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเลขเปลี่ยนแล้วค่ะ เก้าสองเก้าหกสามศูนย์ นะคะ ก็เอาตัวเลข เก้าสองเก้าหกสามศูนย์ มาใส่ตรงรูปกุญแจค่ะ จากนั้นกด withdraw นะคะ ระบบก็จะถามเราค่ะ ยืนยันการถอนเงินนะคะ กรุณาเช็คอีเมลเพื่อยืนยันการถอนเงินจำนวน หนึ่งพันยี่สิบ ที เอช บี ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กด yes ค่ะ หน้าจอก็จะโชว์ pending นะคะ ก็คือรอเงินเข้าค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นะคะเข้าไปตรวจสอบที่อีเมลของเราค่ะ นี่มีเงินเข้าแล้วค่ะ หน้าจอก็จะโชว์แบบนี้ค่ะ ทุกๆการทำธุรกรรมอะไรก็ตามนะคะ หรือการเข้าออกระบบนะคะ ของ Bitkub นะคะ ระบบเนี่ยก็จะแจ้งมาที่เมลของเราตลอดนะ เพื่อเป็นการตรวจสอบยืนยันแจ้งว่าเราเนี่ยได้เป็นคนที่เข้าไปทำธุรกรรมต่างๆนี้ด้วยตัวเองหรือไม่ เห็นไหมคะ มาแล้วค่ะ bitkub dot com คลิกไปเลยค่ะ withdrawal success ถอนเงินบาทสำเร็จค่ะ เขาก็จะแจ้งเรามาแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เงินนะคะ เราก็จะได้รับเงินจาก Bitkub ค่ะ ทีนี้นะคะ เราไปดูค่ะว่าตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ที่เท่าไหร่ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้ถอนเงินออกไปแล้วจำนวนเงินของเราก็ลดลงค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะทำการเทรดนะคะ หรือว่านำเงินของเรานะคะ ฝากเข้ามาในระบบเพื่อทำการเทรดทำกำไรอีกได้ค่ะ ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันนะคะ ในคลิปของการฝากเงินแล้วก็การเทรดทำกำไรค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ